คำขอบคุณแสงอรุณแรก Affirmation ปลุกพลังบวกในทุกเช้า Positive Self Talk ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ปลุกฉันให้มีพลังบวกในทุกเช้า ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสุข ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่น ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันเห็นถึงความงดงามของชีวิต ขอบคุณแสงอรุณที่ให้พลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งที่ดี ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นและเต็มไปด้วยพลัง ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีความหวังในการเริ่มต้นวันใหม่ ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยเติมเต็มชีวิตฉันด้วยความสุขและความสงบ ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยทำให้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นของธรรมชาติ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ช่วยปลุกฉันให้มองเห็นโอกาสใหม่ๆ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเต็มไปด้วยพลังในการทำสิ่งที่ดี ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยเติมเต็มจิตใจฉันด้วยความรักและความสงบ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสุขที่อยู่รอบตัว ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ช่วยฉันเปิดรับพลังบวกในทุกวัน ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันพร้อมรับทุกความท้าทายในชีวิต ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสดใสและพลังงานใหม่ๆ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังในการก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมองเห็นความงามในชีวิตประจำวัน ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคง ขอบคุณแสงอรุณที่ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังในการทำสิ่งที่ดี ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นและพร้อมรับทุกความท้าทาย ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยปลุกพลังบวกในใจฉันให้พร้อมต่อสู้ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่งคั่งและความพอใจ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมีพลังในการทำสิ่งที่รัก ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยให้ฉันมองเห็นความสำคัญของทุกช่วงเวลา ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความงดงามและความสงบ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ปลุกฉันให้มีพลังบวกและแรงบันดาลใจ ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยเติมเต็มหัวใจฉันด้วยความรัก ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสำเร็จที่รออยู่ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงพลังและความสดใส ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีความสุขและความหวังในทุกเช้า ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสำคัญของการเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมีพลังและความมุ่งมั่น ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสงบและความสง่างามของชีวิต ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ช่วยปลุกจิตวิญญาณของฉันให้มีพลัง ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังในการสร้างสิ่งดีๆในชีวิต ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสดใสและความมั่นใจ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมองเห็นทุกโอกาสที่มาถึง ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยทำให้ฉันมีพลังในการเผชิญหน้ากับชีวิต ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ปลุกฉันให้มองเห็นความสำเร็จที่รออยู่ ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยเติมเต็มความหวังและพลังให้กับฉัน ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่นคงในใจ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ช่วยให้ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมพลังบวก ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมีพลังในการเริ่มต้นใหม่ในทุกเช้า ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความรักและความสงบในใจ ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับฉันในทุกๆเช้า ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังในการสร้างความสำเร็จ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสำคัญของทุกๆวัน ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ช่วยปลุกจิตใจของฉันให้พร้อมสู้ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังบวกในการทำสิ่งที่รัก ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสุขที่เกิดขึ้นในทุกเช้า ขอบคุณแสงอรุณที่ช่วยเติมเต็มความหวังและพลังในชีวิตฉัน ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสำคัญของการเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีความมั่นใจในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสุขและความสงบในใจ ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ช่วยให้ฉันเริ่มต้นวันอย่างมีพลัง ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสำคัญของทุกโอกาส ขอบคุณแสงอรุณแรกที่ทำให้ฉันพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันมีพลังในการสร้างความสุขให้กับตัวเอง ขอบคุณแสงอรุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง เอ็น เค Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ